ด้วยนะคะ วันนี้เราจะมา สอนทุกคนเปลี่ยนวันที่นะคะ ให้ผ่าน 13 ปีเนาะ ตอนนี้เราอายุ 11 นะคะ แต่ คือเราส่งไปแล้วนะ Roblox เขาก็อะไรสักอย่างแล้วนี่ นี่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  เหมือนเขาน่าจะแบบอันนั้นแล้วหรือเปล่าไม่แน่ใจเหมือนกัน เดี๋ยวเราจะรอ Roblox เขานั้นก่อนเนาะ เดี๋ยวเราจะมาสอนเปลี่ยนละกัน ให้เรากดไปที่ตั้งค่าก่อนเพื่อไปเช็คข้อมูลนะว่า เออมันนะจริงไหมพอมันขึ้นแบบนี้แสดงว่าแบบ เออเราไม่ได้แบบอายุกว่านั้นนะ ซึ่งบาง map ที่มันได้รับ UGC ฟรีนั้นมันต้องใช้อายุ 13 ปีขึ้นไปจ้ายกตัวอย่าง map ที่แบบฉันเสียดายมากๆก็คือ map Walmart แก คือของฟรีเยอะมาก แล้วเพิ่งมารู้ว่ามันเปลี่ยนวันได้ โอ้ยแก ให้เรากดไปที่ความช่วยเหลือและความปลอดภัย กด การละเมิด การ อะไรวะเนี่ยอ่านไม่ออกช่างมันเถอะการอุทธรณ์ การอุทธรณ์มั้ง โอเค ให้เราเลือกฝ่ายบริการช่วยเหลือ อันสุดท้ายเลย เราก็รอปุ๊บปุ๊บปุ๊บปั๊บปั๊บปุ๊บปุ๊บปั๊บ เสร็จแล้วเราก็ดำเนินการต่อมันก็จะมาแบบนี้ใช่ไหมให้เราใช้อีเมลตัวเองนะเราใช้อันนี้ก็ได้ แล้วมันก็จะมีขึ้นมาให้ เดี๋ยวก่อน ปุ๊บแบบนี้ของเราได้ อันนั้นอีเมลไว้เนาะก็จะเป็นแบบนี้ แล้วก็ตรงนี้แหละคือส่วนสำคัญเลยตรงนี้ โปรดเลือก ของคุณเป็นใช้แบบเครื่องไหนคุณก็ใช้ไปเลยของเราเป็นโทรศัพท์ Android นะคะ กดเลือกอันนี้นะ เอออะไรนะ การตั้งค่าตามอายุและสิทธิผู้ปกครองโปรดเลือกเป็นอายุบุตรหลาน ให้เขียนคำอธิบายตรงนี้ว่า เรียนทีมงาน Roblox ฉันต้องการเปลี่ยนอายุของลูก แต่ตอนนี้ไม่เข้าใจว่าจะเปลี่ยนอายุของลูกได้อย่างไร โปรดช่วยฉันเปลี่ยนวันเดือนปีเกิดด้วยขอบคุณ หลังจากนั้นพอเสร็จแล้วนะคะ เราก็กดดำเนินการต่อแค่นี้ก็รอ Roblox ยืนยันนะคะ เดี๋ยวเราให้ทุกคน Copy ตรงนี้ก่อน หยุด stop คลิปวิดีโอแล้ว Copy ก็ได้นะ ถ้าทำได้แล้วก็อย่าลืมกดใจกดติดตามให้เราด้วยนะคะ โอเคสำหรับคลิปนี้จบแค่นี้แหละ บ๊ายบาย จุ๊บ